อนาคตเริ่มต้นวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนอนาคตให้คุณเริ่มต้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะขยันให้มากขึ้นทำสิ่งที่ไม่เคยทำปลดล็อกความกลัว อะไรที่เราอยากทำและเรายังไม่ได้ทำหรือกลัวความคิดคนอื่น ก้าวข้ามผ่านความคิดคนอื่น ก้าวข้ามผ่านขี้ปากคนอื่น คุณเชื่อไหมคะว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์ไม่เคยเสียใจในสิ่งที่ทำแต่คนส่วนใหญ่มักจะเสียใจในสิ่งที่ตัวเองอยากทำและไม่ได้ทำแล้วก็ปล่อยให้มันนานวันไปจนเราอายุ 60-70 แล้วเราก็กลับมาเสียดายค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนอนาคต เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนจิตใจ เปลี่ยนความรู้สึก แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อผลลัพธ์ใหม่ ครูซ่าเชื่อว่าปัจจุบันสำคัญที่สุด และปัจจุบันเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราค่ะ อนาคตเริ่มต้นวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนอนาคตให้คุณเริ่มต้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะขยันให้มากขึ้นทำสิ่งที่ไม่เคยทำปลดล็อกความกลัว อะไรที่เราอยากทำและเรายังไม่ได้ทำหรือกลัวความคิดคนอื่น ก้าวข้ามผ่านความคิดคนอื่น ก้าวข้ามผ่านขี้ปากคนอื่น คุณเชื่อไหมคะว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์ไม่เคยเสียใจในสิ่งที่ทำแต่คนส่วนใหญ่มักจะเสียใจในสิ่งที่ตัวเองอยากทำและไม่ได้ทำแล้วก็ปล่อยให้มันนานวันไปจนเราอายุ 60-70 แล้วเราก็กลับมาเสียดายค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนอนาคต เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนจิตใจ เปลี่ยนความรู้สึก แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อผลลัพธ์ใหม่ ครูซ่าเชื่อว่าปัจจุบันสำคัญที่สุด และปัจจุบันเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราค่ะ อนาคตเริ่มต้นวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนอนาคตให้คุณเริ่มต้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะขยันให้มากขึ้นทำสิ่งที่ไม่เคยทำปลดล็อกความกลัว อะไรที่เราอยากทำและเรายังไม่ได้ทำหรือกลัวความคิดคนอื่น ก้าวข้ามผ่านความคิดคนอื่น ก้าวข้ามผ่านขี้ปากคนอื่น คุณเชื่อไหมคะว่าสุดท้ายแล้วมนุษย์ไม่เคยเสียใจในสิ่งที่ทำแต่คนส่วนใหญ่มักจะเสียใจในสิ่งที่ตัวเองอยากทำและไม่ได้ทำแล้วก็ปล่อยให้มันนานวันไปจนเราอายุ 60-70 แล้วเราก็กลับมาเสียดายค่ะ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนอนาคต เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนจิตใจ เปลี่ยนความรู้สึก แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อผลลัพธ์ใหม่ ครูซ่าเชื่อว่าปัจจุบันสำคัญที่สุด และปัจจุบันเท่านั้นที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของเราค่ะ